โอ้ย คำปมๆ โอ้ย ปิ้งปลาเป็นตาแซ่บอีหลี อ่ะ พี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งบาดทีนี้ โอ้ย คัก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 
ได้หลายแล้ว ได้ตั้งมาเป็น
พุ้น มาตุ้มมาซุ่มมาพ้อพาข้าวเพิ่นพอดีมื้อนี้
กินข้าวบัดนี้มีลาบมีก้อยเด้อ
โอ้ย เทิงลาบเทิงก้อยบาดทีนี้ ซ่อนเด้อ
เสียใจไล่หมาแน่ๆ เลยแม่
ผู้ติดตามก็มาดูดู
ไล่หมาแน่
พู้นน่ะ เพิ่นขึ้นมา เก็บปลาขึ้นมาแล้วพี่น้อง เลยมาเฮ็ดแนวกินสู่กันกิน
ปลาขาวมันสีขาว ปลาขาว มันอยากได้ปลาขาว ปลาตะเพียนอยู่
กินแล้วก็ซุ่มแซวกันตัวบาดที่ โอ้ย อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา
สังสรรค์ชีวิตบ้านนาเฮา
อ่อนซ้อนหลาย อ่อนซ้อนหลาย
ไม่อยู่สองขวดนี่
จิระกล่อมแม่
เบิ่งอีหยังบ่ชูทางหลังเพิ่น แนวฆ่าเชื้อว่าซั่น โอ้ย เอา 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 เบิ่งน่ะ โอ้ย ยังแม่ข่อยยังคักแท้เนาะทีนี้ เอาโลด เอาโลดป๋า นี่ล่ะ อีสานบ้านเฮา
ความสุข เหมือนความทุกข์ของคนในบ้าน
มีฮอดเพลงฟังพี่น้องเอ้ย บาดนี้
นี่ ตู้เพลงเพิ่นเสียดไฟไว้เพิ่นนั่งมาแลงนี่ เออ เสียดไฟไว้
โอ้ เอา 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 ม่วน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 
ส้มลมมักม่วน
ครับ ครับ ครับ
ปลาเอเล่อยู่
เอาเจียง โอ้ย ข่อยก็บ่ได้ถือเงินมา ซื้อจากแจ็คไม่ข่อยนี่น่าจักบาท ข่อยจะเอาเงินให้แม่
เดี๋ยวผมไปหาเบิ่งก่อน
เออ ถามมันนี่เด้อครับ
ครับ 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 พู้นน่ะ
เจ้าเงินนำข่อย
สิไปเฮ็ดงาน สั่งว่าเป็นซื้อแนวมาอัน เสียบแนวม่วนๆ มาให้แนวว่าซั่น ตู้เพลงเพิ่น แจ็คตู้เพลงเพิ่นว่าพี่น้อง ตู้เพลงหรือตู้ขยายเพิ่นนี่ล่ะ เอา บ่ ผมจะไปเฮ็ดงานอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ
เอานะ เอาแน่
สิไปงาน สิไปงาน
ไปเฮ็ดงานบ่
ครับ บ่เอาตัวครับ ยามไปเฮ็ดงานบ่กิน กินแต่น้ำ เซาเวียกเซาการทำงาน โอ้ย เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้องแหม มึงดูเผาปลากะโตบักใหญ่ ต้มปลากะบักใหญ่พุ้นน่ะ
พุ่นน่ะ เหี้ย เหี้ย เบิ่งตอนปลาพุ่น เบิ่งตอนปลา
ตอนปลาไกลๆ พุ่น
จะไล่ไปหาแม่ อันลูกสาวไว้ย่องๆ เด้อ ว่ากินแต่เหล้า
จังซี่แหละ เบิ่งในเฟซ
ก็อย่าเพิ่นแล้วเนาะ เพิ่นมักให้เพิ่นกินแล้วเนาะพี่น้อง
สาวแม่ย่องว่า
กินซ้ำฮู้คอสั้น เพิ่นบอกว่า กินซ้ำกินได้ โอ้ย คัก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 อีหลี พู้นน่ะ เจ้าของก็หลายหลาย
ผู้ไถนาก่อน
ฝูงบินต่ำ ฝูงบินต่ำ โอ้ย ไล่ออกก่อนพี่น้อง
สวนต่อมันขึ้นนี่เบิ่ง
ฝูงบินต่ำ ฝูงบินต่ำ
เงินคำกำแก้ว
เอาซ้ำนี่แหละครับ เอาซ้ำนี่แหละเนาะ
ไป
สิได้ไปเฮ็ดการไปงานแล้วครับ
เอาบ่ เอาไปเผาพุ่นบ่